สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้เนี่ยมารีวิวชาแฮอินกันสักหน่อยนะ พอดีว่าผมสุ่มมาได้ หนึ่ง ดาวแล้วนะทุกคน แล้วก็ได้อาวุธ หนึ่ง ดาวมาแล้วด้วยเนาะ แล้วก็เดี๋ยวจะแนะนำการใส่ artifact นะครับ การหา option นะ แล้วก็เทคนิคในการเล่นด้วยนะ คือจริงๆชาแฮอินเนี่ยเล่นไม่ยากนะทุกคน หลายๆคนก็คงเล่นเป็นแหละ แต่ว่าก็มีบางส่วนนะครับที่ยังไม่รู้นะว่ามันมีเทคนิคเล็กๆน้อยๆในการใช้ skill ของชาแฮอินด้วยนะครับ ซึ่งหลายๆคนอาจจะไม่ทันได้สังเกตเนาะ ใครที่แบบว่ายังเล่นมั่วๆอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวรอดูในคลิปนี้นะ เดี๋ยวผมจะสอนเทคนิคการเล่นให้นะครับ สิ้นสุดการรอคอย เปิดให้เติมแล้ว Solo Leveling Arise กับ Richman Shop No หนึ่ง เรื่องเติมเกม สามารถเติมเกม Solo Leveling Arise ราคาถูกเติมไวได้แล้วที่ LINE Richman X อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ หรือจะเติมเกมอื่นๆในเว็บรับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ สามารถเติมเกมแบบผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมถูกเติมง่ายเติมเข้าไวต้องที่ Richman Shop เท่านั้น เรามาดูกันที่ skill กันก่อนนะครับผมสำหรับการโจมตีปกติเนี่ยจะเป็นการโจมตีด้วยการเหวี่ยงดาบออกไปอย่างรวดเร็วนะครับซึ่งทำ damage เป็นเปอร์เซ็นต์ตามค่าพลังโจมตีของชาแฮอินนั่นเองเนาะแล้วพอโจมตีปกติไปจน Core Attack เต็มแล้วนะครับการโจมตีด้วย Core Attack เนี่ยก็จะโจมตีด้วยการฟันอย่างต่อเนื่องด้วยความเร็วสูงนะครับก็จะทำ damage เป็นเปอร์เซ็นต์ตามพลังโจมตีเหมือนกันนะแล้วก็จะทำให้ศัตรูติด airborne ด้วยนะครับจากนั้นก่อนที่จะไปดู skill ทั่วไป skill แรกเนี่ยมาดูที่คุณสมบัติพิเศษกันก่อนนะครับคุณสมบัติพิเศษของชาแฮอินเนี่ยเมื่อเราใช้ skill นางระบำนะครับหรือว่า skill ทั่วไป skill หนึ่งเนาะปกติผมจะติดว่า skill หนึ่งนะทุกคนซึ่ง skill นางระบำเนี่ยถ้าเราโจมตีเข้าเป้านะครับจะมีโอกาส หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ที่จะปรับใช้ตาประทับนะครับผมซึ่งตาประทับเนี่ยจะทำให้มอนที่มีตาประทับอันนี้อยู่นะครับโดนอัตรา critical และก็โดน damage critical เนี่ยแรงมากขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์นั่นเองเนาะก็จะอยู่นาน สิบห้า วินาทีนะครับจากนั้นย้อนกลับมาดูที่ skill ทั่วไป skill แรกนะครับที่ชื่อว่านางระบำเนาะ skill นี้นะครับหลังจากที่เราโจมตีเข้าเป้าเลยก็ติด critical ด้วยนะจะปรับใช้เอฟเฟกต์เพลงดาบจังหวะวอลนะครับผมซึ่งเพลงดาบจังหวะวอลเนี่ยจะทำให้เราใช้ skill นางระบำได้แบบไม่จำกัดเลยนะทุกคนเป็นเวลา สาม วินาทีเนาะก็ตามในคลิปตัวอย่างนะครับผมจะสามารถใช้ skill หนึ่งเนี่ยแทงใส่มอนได้รัวๆเลยนะทุกคนแต่เงื่อนไขคือเราต้องตีติด cri ด้วยนะครับถ้าไม่ติด cri เราก็จะกดใช้ได้แค่ทีเดียวมันก็จะติด cooldown นะแต่ถ้าติด cri เมื่อไหร่คือจะสามารถกดใช้ได้รัวๆเลยต่อเนื่อง สาม วินาทีนะครับผมแล้วก็พอเราเปิดใช้ skill หนึ่งเนี่ยก็จะปรับใช้อีกเอฟเฟกต์หนึ่งด้วยนะครับก็คือเอฟเฟกต์นางระบำนั่นเองนะซึ่งเอฟเฟกต์นางระบำเนี่ยจะเพิ่มพลังโจมตีและก็ damage critical ให้เรา แปดเปอร์เซ็นต์นะครับซ้อนทับได้ สาม ชั้นเนาะถ้าซ้อนทับครบนะครับก็จะได้พลังโจมตีกับ damage critical เนี่ย ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์เลยนะครับแล้วก็ skill ที่ สอง ดาบแห่งแสง เมื่อเราโจมตีฮิตสุดท้ายเข้าเป้าจะทำให้มอน down หรือว่าล้มด้วยนะครับแล้วก็ถ้ามอนติด debuff ตาประทับอยู่นะครับเราก็จะทำ damage กับมอนตัวนั้นเนี่ยได้เพิ่มมากขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ด้วยนะจากนั้นนะครับเมื่อเราโจมตีเข้าเป้าเนาะก็จะปรับใช้เอฟเฟกต์ไม่สามารถฟื้นฟูนั่นเองซึ่งเอฟเฟกต์นี้จะทำให้มอนไม่สามารถฟื้นฟูพลังชีวิตได้นะครับทุกคนซึ่งเราสามารถใช้เอฟเฟกต์นี้แบบเห็นผลดีที่สุดเนี่ยก็คือกับบอสแมงมุมนั่นเองเนาะตามปกติแล้วถ้าเพื่อนๆไม่ได้ใช้ skill นี้ก่อนที่แมงมุมจะขึ้นไป heal เนาะเพื่อนๆสังเกตนะครับว่าแมงมุมเนี่ยเขาจะ heal ทีละ สาม หมื่น สามหมื่น สามหมื่น เลยนะซึ่งมัน heal แรงมากๆนะครับทุกคนแต่ถ้าเรามีชาเฮอินนะครับแล้วก็ก่อนที่แมงมุมจะขึ้นไป heal เนี่ยเรากดใช้ skill ดาบแห่งแสงใส่มอนไปแล้วก็ติดสถานะไม่สามารถฟื้นฟูให้กับมอนเนาะที่มันเป็นรูปคนเบ่งกล้ามสีแดงๆนะครับผมถ้ามอนติด debuff นี้อยู่เนาะแล้วก็ขึ้นไป heal เนี่ยจะสังเกตนะครับว่าไม่สามารถ heal ได้เลยนะอัตรา heal เนี่ยจะเป็นศูนย์เป็นศูนย์เป็นศูนย์นะครับทุกคนซึ่งมันจะช่วยให้เราผ่านด่านพวกนี้เนี่ยได้ง่ายขึ้นมากๆนะแล้วก็มันมีมอนบางตัวด้วยเนาะที่มีความสามารถในการ heal ตรงนี้ด้วยนะครับรวมถึงการตีมังกรด้วยนะทุกคนมังกรเนี่ยมันจะสามารถ heal แขนได้นิดๆหน่อยๆใช่ไหมแต่ถ้าเราใช้ชาเฮอินเข้าไปด้วยนะครับแล้วก็ชาเฮอินเนี่ยใช้ skill สองมังกรก็จะติด debuff ห้าม heal เนาะมันก็จะไม่สามารถ heal เลือดของแขนตัวเองได้นั่นเองนะต่อไปมาดู skill support นะครับผมแสงฟาดฟันเนาะ skill นี้ก็คล้ายๆกับ skill สองนั่นแหละพอเรากดเลือกใช้ support ออกมาเนาะก็จะทำให้มอนติด debuff ไม่สามารถฟื้นฟูได้นะครับและก็จะติดตราประทับให้กับเป้าหมายด้วยนะซึ่งถ้ามอนติดเครื่องหมายตาประทับนะครับมอนก็จะโดนอัตรา cri และก็ damage cri แรงขึ้นด้วยต่อไป skill คิว ที อี ระบำแห่งแสงเนาะ skill นี้นะครับเมื่อเรากดใช้เนี่ยจะทำให้มอนติด airborne นะหรือว่าลอยกลางอากาศนะครับทุกคนแล้วก็ถ้าเราใช้ skill นี้เข้าเป้านะครับก็จะเปิดใช้เอฟเฟกต์ตราประทับกับเป้าหมายด้วยนะซึ่งตราประทับก็จะทำให้มอนได้รับอัตรา cri และก็ damage critical แรงขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะและสุดท้าย skill ultimate แสงแห่งจุดจบเมื่อโจมตีเข้าเป้าจะทำให้มอนติด airborne นะครับผมและก็เมื่อโจมตีเป้าหมายที่มีตราประทับอยู่ก็จะทำ damage ได้แรงมากขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับนั่นหมายความว่าก่อนที่เพื่อนๆจะใช้ ulti ของชาเฮอินเนี่ยก็ควรจะทำให้มอนติด debuff ตราประทับก่อนนะครับทุกคนซึ่งเราสังเกตง่ายๆด้วยเครื่องหมายที่ติดอยู่บนตัวมอนเนาะถ้ามอนยังมีเครื่องหมายตราประทับอยู่นะครับจังหวะนั้นเนี่ยเราใช้ ulti ได้เลยนะซึ่งจะทำให้ ulti ของเราเนี่ยมันแรงมากขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับแล้วทีนี้มาดูที่การอัพเลเวล skill กันบ้างนะครับผมถามว่า skill ไหนที่เราควรจะอัพก่อนอัพหลังนะครับอย่างแรกเลยการโจมตีปกติเนี่ยไม่ต้องอัพเลยนะครับทุกคนถ้าเพื่อนๆไม่ได้มีของเนาะเพราะว่าชาเฮอินเราแทบจะไม่ได้โจมตีปกติเลยนะทุกคนปกติแล้วเราเปลี่ยนชาเฮอินออกมาปุ๊บเนี่ยเราก็จะกดใช้ skill หนึ่งรัวๆอย่างเดียวเลยนะเพื่อแปะ debuff หรือว่าแปะตาประทับใส่มอนเนาะแล้วก็กด skill สองบ้างบางครั้งบวกกับ ulti ประมาณนี้นะครับจากนั้นเราก็เปลี่ยนไปใช้ตัวละครอื่นนะซึ่งชาเฮอินเนี่ยน้อยมากนะครับที่เราจะได้โจมตีปกติเนาะดังนั้นการโจมตีปกติเนี่ยเราเลยไม่จำเป็นต้องอัพนั่นเองแต่ว่า Core Attack เนี่ยก็สามารถอัพได้นะทุกคนเพราะว่าทุกครั้งที่เรากดใช้ skill หนึ่งเนาะมันจะสามารถเก็บเกจ Core Attack ได้ด้วยนะซึ่งหลังจากที่เรากดใช้ skill หนึ่งรัวๆเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยตามปกติแล้วเราจะสามารถต่อเนื่องด้วย Core Attack ได้ทันทีนะครับปกติแล้วมันควรจะเป็นแบบนี้เนาะจากนั้นนะครับ skill ทั่วไปเนี่ยแนะนำว่าอัพ skill หนึ่งนำ skill สองนะครับเพราะว่า skill สองเราไม่ค่อยได้ใช้งานกันนะจะได้ใช้ก็ต่อเมื่อไปเจอกับบอสที่มัน heal ได้เนาะซึ่งปัจจุบันนี้ก็มีแค่ไม่กี่ตัวนะมีแมงมุมมีมังกรแล้วก็อีกเล็กๆน้อยๆนะครับผมซึ่งจริงๆแล้วการแปะ debuff ห้ามเลือดเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องอัพมันก็แปะได้นะครับเป็นเลเวลหนึ่งอยู่ก็สามารถแปะได้ดังนั้น skill นี้เนี่ยถ้าจะอัพก็ให้อัพรองลงมาจาก skill หนึ่งนะครับผมซึ่ง skill หนึ่งเนี่ยเราแทบจะได้ใช้ตลอดเวลาอยู่แล้วก็เลยอัพ skill นี้นำไปก่อนได้เลยนะครับจากนั้นถัดจาก skill support นะครับก็จะเป็น skill ulti เนาะถ้าเพื่อนๆอยาก ulti ให้แรงๆนะครับอันนี้ก็อัพขึ้นไปได้เลยนะความน่าอัพเนี่ยก็พอๆกันกับ skill ทั่วไป skill หนึ่งนะครับทุกคน สอง อันนี้จะอัพอันไหนก่อนก็ได้เนาะหรือจะอัพไว้เท่ากันก็ได้นะครับและก็ในส่วนของ skill คิว ที อี นะครับอันนี้จะอัพก็ได้หรือไม่อัพก็ได้นะครับทุกคนหรือถ้าจะอัพเนี่ยก็เอาไว้มีของเหลือๆหรือเอาไว้ช่วงท้ายๆก็ได้นะครับทุกคนแต่ว่าความสำคัญเนี่ยก็ให้สูงมากกว่า skill ดาบแห่งแสงนะทีนี้มาดูที่การอัพดาวกันบ้างนะครับที่หนึ่งดาวนะจะทำให้การซ้อนทับสูงสุดของเอฟเฟกต์นางระบำเนี่ยเพิ่มขึ้นเป็นห้านะครับผมก็คือเอฟเฟกต์นางระบำอันนี้นะจากเดิมที่ซ้อนทับได้สามเนาะแต่ว่าพอเป็นหนึ่งดาวเนี่ยเอฟเฟกต์นี้ก็จะซ้อนทับได้ห้านะครับซึ่งจะเพิ่มพลังโจมตีและก็ damage critical ได้ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนั่นเองนะครับต่อไปที่สองดาวก็จะเพิ่มอัตรา critical เป็น สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับผมและก็ที่สามดาวนะครับเมื่อเราโจมตีเป้าหมายที่ติดเอฟเฟกต์ตราประทับ damage ของ skill นางระบำและก็ดาบแหกแสงเนี่ยจะเพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็คือ skill หนึ่งกับ skill สองนั่นแหละเนาะมันจะทำ damage ได้แรงมากขึ้นนะดังนั้นนะครับชาเฮอินเนี่ยเอาจริงๆแค่ศูนย์ดาวเขาก็เก่งมากแล้วนะครับศูนย์ดาวก็เล่นได้แล้วนะตัวนี้แต่ถ้าเราอยากจะให้มันแรงขึ้นมาอีกสักหน่อยเนี่ยหนึ่งดาวก็คือจบเลยนะครับไม่จำเป็นต้องเพิ่มไปมากกว่านี้เนาะแต่ถ้าจะเอาแบบว่าเล่นได้ดีเลยนะครับสามดาวนะครับทุกคนอันนี้คือมาตรฐานนะที่เอามาเล่นได้ค่อนข้างเต็มประสิทธิภาพเนาะแต่ถ้าเราอยากจะยัดให้เก่งมากกว่านั้นยังไงก็ต้องเป็นห้าดาวสิบดาวอยู่แล้วนะครับทุกคนเพียงแต่ว่าแค่สามดาวเนี่ยแค่นี้ก็โหดมากๆแล้วนะครับมาต่อกันที่สี่ดาวนะครับก็จะเพิ่ม damage critical ขึ้น สิบหกเปอร์เซ็นต์ เนาะและก็ห้าดาวนะครับ damage ของ skill ultimate เนี่ยจะเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตามจำนวนซ้อนทับของนางระบำนะครับซึ่งซ้อนทับสูงสุดได้ห้าชั้นนั่นเองเนาะก็เอาง่ายๆเลยยิ่งเอฟเฟกต์นางระบำของเราเนี่ยซ้อนทับได้เยอะแค่ไหนนะครับความแรงของ skill ulti ก็จะแรงตามไปด้วยนะอย่างเช่นอันเนี้ยซ้อนทับหนึ่งชั้นเนาะแล้วเรากดใช้ ulti เลยมันก็จะแรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทีนี้มาดูอาวุธประจำตัวกันบ้างนะครับซึ่งอาวุธชิ้นนี้เนี่ยก็จะเพิ่ม damage ของ skill ทั่วไปอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะแล้วก็เมื่อเราใช้ skill ทั่วไป damage critical ก็จะเพิ่มขึ้น สองเปอร์เซ็นต์ ซ้อนทับได้สูงสุดหกชั้นนะครับผมก็จะเป็น สิบสองเปอร์เซ็นต์ เนาะแล้วถ้าเกิดว่าเราอัพขึ้นไปจนสุดนะครับผม damage ของ skill ทั่วไปทั้งสอง skill เลยนะไม่ว่าจะเป็น skill หนึ่งหรือ skill สองนะครับก็จะเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็พอเราใช้ skill ทั่วไปเนี่ย damage crit ก็จะเพิ่มขึ้น แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็ซ้อนทับได้สูงสุดหกชั้นเหมือนเดิมนะอยู่ได้นาน สิบสอง วินาทีนะครับแล้วทีนี้มาดูการใส่ artifact ของชาฮีอินกันบ้างนะครับทุกคนซึ่งเอาจริงๆแล้ว artifact เนี่ยผมก็ได้ทำแนะนำไว้ในไฟล์ชีตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเพื่อนๆก็เข้าไปดูได้นะเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ที่ด้านล่างนะครับมีครบทุกตัวละครเลยนะและก็ของชาฮีอินเนี่ยมีครบทุกเซตนะครับที่แนะนำและก็สามารถใช้งานได้นั่นเองเนาะซึ่งหลักๆแล้วนะครับการที่เพื่อนๆจะใส่เป็น artifact เซตไหนเนี่ยจริงๆแล้วเราต้องดูที่ option เป็นหลักนะครับทุกคนถ้าเซตนั้น option ดีกว่าก็ใส่เซตนั้นไปก่อนนะอย่างเช่นของผมเนี่ยเซตราชสีห์ทมิฬ option มันดีกว่านะครับการตีบวกเนี่ยมันก็ไปลงใน option ที่มันดีมากกว่านะผมก็เลยใช้เซตนี้ไปก่อนเนาะแต่จริงๆแล้วเนี่ยผมอยากจะใช้เป็นเซต critical มากกว่านะครับทุกคนไม่ก็ไปใช้เป็นเซต ulti อะไรประมาณนั้นนะครับผมหรืออาจจะไปเล่นเป็นเซตผสมก็ได้เพิ่ม ulti เพิ่มอัตรา critical ประมาณนั้นนะทุกคนแต่ว่าเซตพวกนั้นเนี่ยของผมมันยัง option ไม่ดีนะครับผมก็เลยยังไม่ได้ใช้งานนั่นเองเนาะดังนั้นจากเซตที่ผมแนะนำเนี่ยหลายๆเซตไปนะเพื่อนๆใช้เป็นเซตไหนก็ดีทั้งหมดนะเพียงแต่ว่าให้เราดูที่ option ของเซตนั้นเป็นหลักนะครับว่าเซตไหนมี option ที่ดีมากกว่านั่นเองเนาะเพื่อนๆก็เอามาใช้งานได้เลยนะทีนี้ในส่วนของเครื่องประดับนะครับทุกคนจริงๆแล้วเครื่องประดับเนี่ยถ้าจะให้แนะนำนะครับก็ใส่เป็นเซตเนตรโลหิตก็ได้นะครับเซตนี้เนี่ยน่าจะ ทำ damage ได้ไวที่สุดแล้วนะครับเพราะว่าชาแฮอินเนี่ยเขาตีติด cri บ่อยมากๆนะครับซึ่งเซตนี้เนาะถ้าตีติด cri นะครับก็จะเพิ่มพลังโจมตี ห้าเปอร์เซ็นต์นาน สี่ วินะครับแล้วก็ cooldown แค่ หนึ่ง วิเองนะแล้วก็ถ้าเราใส่ครบ สี่ ชิ้นนะครับจะซ้อนทับได้ สี่ ชั้นเนาะก็หมายความว่าขอแค่เราตีติด cri นะครับเราก็จะได้พลังโจมตีเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยนะแล้วด้วยความที่ skill หนึ่งของชาแฮอินนะครับที่เราจิ้มไปรัวๆเลยนะในจังหวะที่เราจิ้ม เจ็ดแปด รอบนั้นเนี่ยมันก็ต้องมีติด cri เกิน สี่ ครั้งบ้างแหละนะครับผมซึ่งถ้ามันเกินเนี่ยยังไงเราก็จะได้พลังโจมตีแน่นอน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับซึ่งเนตรโลหิตเนี่ยจะเป็นเซตที่มาตรฐานและก็เล่นง่ายมากที่สุดแล้วนั่นเองนะแต่ก็เหมือนเดิมนะครับเพราะว่าเนตรโลหิตของผม option มันไม่ดีนะผมก็เลยมาเล่นเป็นเซตโครงกระดูกไปก่อนนั่นเองเนาะทีนี้มาดูในเรื่องของ status กันบ้างนะครับแน่นอนว่าชาแฮอินเนี่ยพลังโจมตีเป็นเปอร์เซ็นต์ต้องมีทุกชิ้นนะครับทั้ง แปด ชิ้นเลยนะพยายามทำให้มีพลังโจมตีแบบเป็นเปอร์เซ็นต์ทุกชิ้นนะครับทุกคนในส่วนของอุปกรณ์สวมใส่เนี่ยต้องมีอัตรา critical ทุกชิ้นนะครับย้ำว่าต้องมีอัตรา critical ทุกชิ้นนะและก็ที่สำคัญเลยนะครับจะต้องมีทะลุพลังป้องกันด้วยนะครับอันนี้สำคัญมากนะทุกคนทะลุพลังป้องกันเนี่ยจะทำให้ชาแฮอินโจมตีมอนได้แรงมากขึ้นนะเพราะว่ามอนยิ่งเลเวลสูงเนาะหรือว่าด่านไหนที่พลังมันเกินค่าพลังรวมทีมของเราไปแล้วเนี่ยเราจะตีไม่ค่อยเข้านะครับถ้าเราอยากจะตีมอนพวกนั้นเข้าแรงมากขึ้นนะครับยังไงค่าทะลุพลังป้องกันก็ต้องมีนะครับถ้ามีทุกชิ้นได้เนี่ยยิ่งดีเลยนะชาแฮอินของเพื่อนๆจะยิ่งแรงขึ้นไปอีกนะครับผมและก็เครื่องประดับนะครับแน่นอนว่าต้องมี damage critical ติดไปด้วยทุกชิ้นนั่นเองเนาะโอเคเดี๋ยวทีนี้เรามาดูเทคนิคในการเล่นชาแฮอินกันดีกว่านะครับผมซึ่งหลายๆคนอาจจะไม่ทันได้สังเกตนะว่าถ้าเล่นแบบนี้มันจะเล่นได้ง่ายกว่ามากๆนะครับอย่างแรกเลยนะครับทุกคนการใช้ skill ที่หนึ่งเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นมอนหมู่เนาะเพื่อนๆสามารถกดโจมตีรัวๆไปได้เลยนะโดยที่ไม่ต้องล็อกเป้าอะไรนะครับเพราะว่ามันก็จะโจมตีแบบมั่วๆเดี๋ยวมันก็โดนไปเองนะครับทุกคนแต่นะครับถ้าเกิดว่าเป็นมอนเดี่ยวหรือเพื่อนๆต้องการตีแค่บอสตัวเดียวเนี่ยผมแนะนำให้ล็อกเป้านะครับถ้าเราใช้ skill หนึ่งแบบไม่ล็อกเป้านะครับทุกคนบางทีเนี่ยมันจะโจมตีไม่โดนนะคือเรากดพุ่งไปเนี่ยมันจะไม่โดนนะครับและถ้ามันไม่โดนเนี่ยเราก็จะใช้ skill ต่อเนื่องไม่ได้นะครับผมดังนั้นถ้าเราอยากจะให้แม่นมากขึ้นนะครับให้โดนทุกดอกเลยเนี่ยแนะนำให้กดล็อกเป้าแบบนี้ก่อนนะอ่าล็อกเป้าไว้ก่อนนะครับแล้วก็ใช้ skill หนึ่งไปเลยนะครับทุกคนเห็นไหมมันก็จะจิ้ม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 ไปนะครับทุกคนไม่ว่ามอนมันจะวิ่งไปทางไหนหรือว่าเราจะพุ่งไปทางไหนก็ตามสุดท้ายแล้วเดี๋ยวมันก็จะเล็งแล้วก็วกกลับมาหามอนตัวนั้นอยู่ดีนะครับทุกคนอันนี้เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆนะที่หลายๆคนลืมทำนะครับถ้าจะเล่นชาแฮอินเนี่ยแนะนำนะอย่าลืมนะครับผมล็อกเป้าไว้ด้วยเนาะสำหรับมอนที่มันเป็นเดี่ยวๆนะครับผมและก็อีกเทคนิคนึงนะครับที่หลายคนไม่รู้นะครับอันนี้ผมมั่นใจเลยว่าหลายคนไม่รู้นะครับก็คือ skill หนึ่งเนี่ยเรากดค้างได้เออนะครับคือไม่ใช่แค่ชาแฮอินนะแต่ทุกตัวนะครับผมทุก skill เลยสามารถกดค้างได้นะครับทุกคนปกติเนี่ยผมเชื่อเลยว่าหลายๆคนจะกด skill หนึ่งรัวๆใช่ไหมอ่าสมมติว่าผมใช้ skill หนึ่งนะเนี่ยผมก็จะกดย้ำๆย้ำๆไปแบบนี้นะครับทุกคนแต่ว่าจริงๆแล้วเรากดค้างได้เลยนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะครับผม ถ้าเกิดว่ามันติดอะนะอ่ะอันนี้ติดนะครับเนี่ยเห็นไหมคือผมกดค้างไปเลยนะผมไม่ได้ปล่อยไม่ได้กดย้ำเลยนะทุกคนผมกดแช่อย่างเดียวนะแล้วก็แบบค้างไปเรื่อยๆเลยนะคือเขาก็จะใช้ skill เลยก็จิ้มรัวๆไปเรื่อยๆเลยนะครับผมบวกกับเพื่อนๆล็อกเป้าไว้ด้วยเนาะยังไงก็ติดนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราโดนขัดจังหวะหรืออะไรก็ตามนะถ้าภายในสามวินาทีมันยังไม่หมดนะครับเราก็จะยังสามารถใช้ skill นี้ได้แบบรัวๆอยู่ดีนะครับทุกคนขอแค่ให้มันติดนะหรือเพื่อนๆจะแวะไปใช้ skill สองก่อนก็ได้แล้วค่อยกลับมาใช้ skill หนึ่งก็ยังได้เหมือนกันนะเดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะครับโอเคอันนี้ติดนะเนี่ยผมใช้ skill สองนะครับปึ๊บปึ๊บหลบแล้วก็กลับมาใช้ skill หนึ่งเนี่ยเห็นไหมก็จิ้มรัวๆได้เหมือนเดิมนะครับทุกคนขอแค่ให้เราจิ้มไปแล้วก็ติดเอ่อระบำเพลงวอลอะไรสักอย่างนั่นแหละนะครับทุกคนถ้ามันติดอันนั้นไปเนาะมันจะมีเวลาสามวินาทีนะครับให้เราใช้ skill หนึ่งได้รัวๆนะเราจะแวะไปใช้ skill ไหนก่อนก็ได้นะในสามวินาทีนี้สุดท้ายแล้วถ้ามันยังไม่หมดสามวินาทีเราก็จะยังจิ้มรัวๆได้อยู่นะครับผมโอเคแล้วทีนี้มาดูที่ ulti กันบ้างเนาะก่อนที่เราจะใช้ ulti ของชาเฮอินนะครับก็แนะนำว่าเราควรจะใช้ skill หนึ่งให้มันติดจิ้มไปก่อนเนาะแล้วก็จิ้มไปให้มันหมดก่อนนะครับทุกคนแล้วค่อยใช้ ulti นะอุ๊ยหลบไม่ทัน <laughs> เมื่อกี้หลบไม่ทันนะครับผมโอ้โหเสียจังหวะเลยโอเคนะครับพอเราจิ้มครบแบบนี้แล้วเนี่ยเราค่อยใช้ ulti นะ ulti จะได้แรงมากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้นั่นเองนะแล้วยิ่งเป็นห้าดาวนะครับทุกคนยิ่งแรงขึ้นไปอีกเนาะหรือเพื่อนๆจะสังเกต buff ที่เราได้อยู่ด้านล่างตรงนี้ก็ได้นะครับทุกคนที่มันอยู่ข้างบนหลอดเลือดเนาะเราก็จิ้มไปก่อนนะครับให้มันได้ buff มาหลายๆชั้นก่อนนะซึ่งของผมเป็นหนึ่งดาวนะครับทุกคนก็พยายามเก็บให้มันได้ห้าชั้นแบบนี้นะครับเห็นไหมถ้าเกิดว่ามีห้าชั้นแบบนี้แล้วเนี่ยเราค่อยกดใช้ ulti นะมันจะได้แรงๆนะครับบวกกับเราต้องให้มีตาประทับที่มอนด้วยนะครับไอสัญลักษณ์ตรงนี้นะเออให้มันติดมอนด้วยนะครับ ulti ของเราก็จะได้แรงมากขึ้นนั่นเองเนาะโอเคเรามาทวนกันอีกรอบเนาะอย่างแรกเลยก็คือตีให้มอนมันติดตาประทับก่อนนะครับทุกคนอ่าแบบนี้เนาะจากนั้นเนี่ยเราก็จิ้มมอนไปนะครับให้ได้ stack ตรงนี้เนี่ยถึงเลขสามหรือว่าเลขห้าเนาะถ้าเป็นศูนย์ดาวเนี่ยจะได้แค่สาม stack นะครับพอเราได้ stack เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราค่อยใช้งาน ulti นั่นเองนะครับทุกคนเดี๋ยวอันนี้ผมขอเก็บใหม่หน่อยแล้วกันนะไม่ทันนะครับเมื่อกี้โอเคนะครับเนี่ยจิ้มไปนะครับติดตาประทับแล้วก็ได้มาห้า stack แล้วนะครับพอครบแบบนี้แล้วแล้วก็ ulti ไปเลยนะครับทุกคนที่เหลือเนี่ยก็จะอยู่ที่ buff ของมินบยองกู buff ของแบ็กยุนโฮหรือตัวละครอื่นๆที่เพื่อนๆนำมา buff เนาะมันก็จะแรงมากขึ้นตาม buff ที่เพื่อนๆเก็บได้ก่อนหน้านี้นั่นเองนะครับโอเคทั้งหมดก็มีประมาณนี้นะครับทุกคนสำหรับไกด์ในการเล่นชาเฮอินนั่นเองเนาะและสำหรับใครที่อยากจะได้ skin ใหม่นะครับผมก็ไปซื้อในร้านค้าได้เนาะเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับผมได้ทั้งแฟชั่นได้ใบสุ่มสิบใบได้แบบแปลนสองใบนะครับได้รูปโปรไฟล์แล้วก็กรอบรูปมาใช้งานด้วยนะซึ่งถ้าเพื่อนๆอยากจะซื้อในราคาที่ถูกกว่าเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับผมก็ไปเติมกับ Richman Shop ได้เนาะเขาจะให้ราคาที่ถูกกว่านี้แน่นอนนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆทุกคนได้นะถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมด้วยนะครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ